ดูซิไม่มันขี้อาย แล้วทำไมหนูเดินอย่างนี้คะ ทำไมหนูเป็นอย่างนี้คะฮะ ดูดิ โอ้โห <laughs> ติดกระดองร่วงลงไปได้ อ่ะอันนี้เต่าอะไรอ่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ อันนี้เต่าอะไร เต่าตลาดบางกะปิอะค่ะ ซื้อมาในราคาที่แพงหูฉีก รู้ว่าโดนหลอกแต่ก็ซื้อนะคะ ตัวยักษ์หนึ่งตัว ตัวใหญ่มาก ดูคีบนะคะ ดูขาเขาค่ะ
ตาป้ามองไม่
นี่ ดูจ้องตาค่ะ ตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะ เดี๋ยวเขาจะเขยื้อนหัวอย่างไวด้วยนะคะ ยาวมากๆค่ะ อ่า ตัวเล็ก ค่อยๆ ขยับละ โดยปกติเต่าพวกนี้รักสันโดษ ไม่รู้นะอ่านใน Google นะคะ รักสันโดษ อย่าป้อนอาหาร บอกว่าเฮ้ยกินดิกินดิอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเลย เขาเป็นเต่าพันธุ์ขี้อาย เนี่ยที่ที่เรามาพูดอย่างนี้ก็คือ พยายามให้ให้สร้างความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาก็ขี้อาย อ้าวไม่อายแล้วเว้ยเฮ้ย กูเพิ่งบอกว่าอายเมื่อกี้เอง <laughs> โผล่มาซะ เนี่ยประมาณเนี้ย ตัวใหญ่จะกล้าหาญ ตัวเล็กจะขี้อาย ส่วนผักเนี่ยให้ไว้ตั้งแต่ตอนเช้าเขาคงอิ่ม เพราะว่าเมื่อวานให้แตงกวาไว้แล้ว แตงกวากลับบ้านมาก็หมด เลิกงานมาดูแล้วก็หมดไป เนี่ยเขาออกกล้องด้วยนะ เขาออกสื่อ เอาช่วยมันทีดิ เจ๊ ช่วยมันทีดิ มันบอกค้างนานละอินุต <laughs>
ไม่ยินอย่างนี้นะวิอืม นะ
ยังไง
อืม
อ๋อ อ๋อ โอเค
ขาหลังขาหลังไม่โผล่ มันจะทิ่มหน้าไงมันจะทิ่มหน้าไงมันก็เลยเอามือดันแต่ขาหลังไม่โผล่เลย
ยังยัง ดูด้วยนั่นน่ะ
ขนาดมาน่ะจะทิ่มหน้าไงเอาขาหน้ายัน
ไหนไหนไหนให้เพื่อนๆดูเลขสิคะ มีไหมคะท้าย เลขท้ายสามตัวตรงมีไหมใครดูออกก็บอกด้วย อย่าจับเวียงเลยจับเวียงเออ
เนี่ย ได้ปะ
เฮ้ยเออ
เหรอ
เริ่มมีลายปะ อ่ะ
ถ่ายรูปไปให้มาเลยเอาเราไม่ใช่
เดี๋ยวแคปก่อน <laughs> โอ้มีหางด้วยปะ อันนี้คือหางปะ
มีต้องมีหางแต่หด
แกกล้าปะ แกกล้าจับปะ
หด
อุ้ยอุ้ย
หดเข้าไปไง
นั่นมันคือตูดหรือเปล่า ระวังนะ อ๋อ โอเค อ๋อ มันไม่สามารถกลับหัวในนั้นได้ใช่ไหม
มือจับมือ
<laughs> อย่าไปจับมือมัน เดี๋ยวมันก็งับหรอก ตัวเล็กขี้กลัว อย่าไปเล่นกับมันมาก
ไม่ค่อยกลัวแล้วเห็นไหมไม่ค่อยหด
อ๋อไม่ค่อยกลัว
ไม่ค่อยหดเร็วแล้ว
อันนี้ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
นะแต่ก่อนจะหดเร็ว
สีสวยอยู่ ตอนแรกนึกว่าเป็นเต่าอะไรนะ เต่าบก
แต่ก่อนแกลูบมันแล้วมันจะกระเด้งไหมเหรอเดี๋ยวนี้ไม่กระเด้งแล้ว
เอ้ยเต่าน้ำ ใช่ใช่มันจะ มันจะเอียดเอียดมีเสียงปะ
ไม่ละ
เงียบ อ๋อชินแล้ว
ชินแล้ว
เริ่ม เริ่มชินกับพวกเรา ขืนไปปล่อยที่สวนบึงมึง เสร็จ เสร็จตัวเฮียครับ เสร็จคุณเฮียครับ
อืม
ดูดิ สองไซส์ กระจาดนี่คือกระจาดใหญ่สุดนะ
กวนอิมกู
หาต้นกวนอิมมาเจ้เขา
กวนอิมฉัน
จะตกแต่งให้มันแบบมีเขียวๆ เฮ้ย หรือว่าน้ำนี่คือขี้มันเหรอวะ
มันก็ขี้มันละมั้ง
ตอนเช้าคือน้ำใสคือเปิดก๊อกนะ ใสนะ แต่ตอนเนี้ยน้ำขุ่นขุ่นนะคะ
ทำไมกระถางใหญ่ใหญ่ทำไม
มึงคือไม่ได้กินอะไรทำไมขี้เยอะขนาดนี้ฮะ สารภาพมาเดี๋ยวนี้ เงียบเงียบไม่โต้ตอบ แกแน่ๆเลยตัวโตขี้เยอะเนี่ยฮะ ดูดิผักก็น่ายังไม่เน่านะ อย่าให้กิน <laughs> ให้กินผักแช่ขี้เหรอ <laughs> ไม่ไม่ไม่เพื่อสุขลักษณะเดี๋ยวเราจะเทน้ำทิ้ง แล้วตอนเย็นเราก็จะไปปล่อยตรงนู้น หรือเราไปปล่อยตรงนู้น อุ้มไปเล็กอุ้มไปดิ อุ้มไปตรงนู้นไป น้ำเดี๋ยวเทเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาลดต้นไม้ เฮ้ยสองมือไหว คุณพระค่ะ เราจะพา
ให้มึงอุ้มทีละตัวแล้วเนี่ย
เออ กูอุ้มที่หลังตัว เพราะกลัวมัน กัด
ไม่มันหันมากัดไม่ได้
เอาเผื่อมัน
คอมันไม่ได้ยาวขนาดหมุนกลับมาได้
เฮ้ย มันมี มันทำได้ ไม่เคยเห็น
มันไม่ได้ยาวขนาดหมุนกลับมาฝั่งนี้ได้ปะ
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น
ครึ่งตัวนะป้าขอ
เอ้ย กลัว ไม่รู้แหละ นี่ค่ะบ้านน้อยๆของนางนะคะ ก็ถือว่าใหญ่อะป้าก็ทำไว้ให้ อันนี้ นี่ฮะ จะปลูกผักบุ้งก็ ไม่ขึ้น <laughs> ไม่ได้อะไร ปลูกผักบุ้งให้มันกินได้ไหม เนี่ยแหละ อ่ะ ปล่อยไป ท่ามกลางแสงแดด ที่สาดแสงมา
เวลาขึ้นมารถมาตรงนี้กูด้วยนะป้าเขาไปรถอ่ะ
อ่างน้ำมีให้กินตรงนี้ นี่ค่ะ อ่างน้ำ นี่นะคะ อืม อ่ะ ปล่อยตามธรรมชาติละ บ๊ายบาย นึกว่าจะเป็นเต่าบิน